มันคือไอ้นี่เราเนี่ยอย่างเงี้ยลงมาเนี่ย สมมตินะ อันนี้มันคือ step แกสมมติเนี่ย เนี่ยคือแกต้องดูอย่างเนี้ยเหวี่ยงมา สมมติว่าไอ้อีข้างนี้มึงเสือกจะตั้งขึ้น ถูกไหมอ่ามึงจะยกขา แต่เราต้องมีเราต้องมีหลักของในในในนางแบบเรานะเออเนี่ยแต่แกต้องหลักตรงนี้ก็ต้องได้ด้วย อันนี้คือครูจะสอนว่าเวลาเราเหวี่ยง
อืม
ส้นสูงมันก็มีเทคนิคเนี่ยมันก็วาดมาสิเนี่ยเนี่ย
ครูขอส้นสูงหน่อยค่ะ
เออ
เนี่ย
วาดรองเท้าไม่ได้อ่ะอาจารย์
อ่าลงสูงส้นสูงนี่นะ
อืม
step ที่หนึ่งส้นแบบว่าธรรมดาก่อน
โอ้สุดยอดครู
จบ
มันก็วาดมานี่นี่ก็ส้นธรรมดาก่อนคราวนี้ส้นสูง
แฟลต
จิกลงมาจึ๊ก จึ๊กจึ๊กนี่นี่จิกลงมาอย่างนี้
หัวดี
อ่าแล้วก็ขึ้น แล้วมันก็มาอย่างนี้ นี่ มันจะสูงขนาดไหนแล้วมันก็วาดไปสิเนี่ย
อ้าว
เนี่ย
ครูอารีเก่งทุกทาง
มันมีสองแบบมันมีหลายแบบมึงจะเป็นแบบมองอย่างนี้ก็ได้ไงแล้วแต่แกไง
อือหือ
หรือแกจะเป็นส้นสูงแบบจิก
จิกจิกเท้า
จิกแค่ตรงนี้แล้วก็มาลงมาอย่างนี้
โอ้ยเลิศอะครู
หน้าตาก็เหมือนกันคิ้วมึงก็ต้องวาดเหมือนคนจริงๆอ่ะ
เออครูขอหน้าด้วยค่ะขอหน้า
โอ้โห
คือทั้งหลายทั้งมวลขอทุกอย่าง แต่ว่า
ไม่หน้ามัน
แต่ว่างานจะสวยไม่สวยมึงที่ขึ้นอยู่ที่มึงแบ่งนะ
หน้าไม่สวยจริงหน้า
มึงขึ้นอยู่ที่มึงแบ่งนะมึงขึ้นอยู่ที่มัน
หน้านี่อุบาทมาก
มึงไปเอาตุ๊กตาเอาเอาหนังสือมาเล่มนึงไปหนังสือหลังห้องมาเดี๋ยวกูจะสอนอะไรมึงฮะ สมมุติเราจะทำขาทางสมมุตินะ
กี่เส้นคะเนี่ยสิบสอง
เก้า สมมุติว่าสมมุติว่าแกจะทำคนขาทาง หนังสือกูเต็มหลังห้องอีบ้า
หนังสืออะไรก็ได้เล่มนึง นิตยสาร
สมมุติว่าเราจะทำตัวตรง เพียงแต่ว่าเราต้องการจะให้ขาแยกนี่ไงเราก็แยกขาก่อน
อื
แล้วก็เข่าเหมือนเดิม
ม แยกข้างหนึ่งก่อน
แยกข้างหนึ่งก่อน
step เดิน
นะเดี๋ยวกูทำให้มึงดูมึงจะกี่ step ก็ได้กูสอนได้หมด
หนูว่า step เดินอะง่าย step แยกขา
ไม่โบเพราะว่า
ใช่จริงๆ step เนี้ยยาก
มันยาก
โบ
เนี่ย
ตัว
กับบอม
ตัวโบว่าน่ารักอ่ะชอบ
คือมึงแต่ว่าการเอาแต่เทคนิคไปอย่าเอาการวาดเพราะว่าแต่ละคนมีสไตล์การวาดไม่เหมือนกันเนี่ยแต่ว่าเส้นเส้นที่
อืมแล้วก็จะไปหาลายเส้นตัวเอง
เส้นหลัก
แกต้องฝึกก็คือเส้นหนักเบาเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างตรงเนี้ยแกก็ต้องรู้แล้วเนี่ยมันจะเป็นหนักแล้วก็เบาเงี้ยตรงนี้ก็คือหน้าอก เนี่ยหนักหนักเบาหนักเบามันก็จะมีมิติเห็นไหมหนักเบา
อื ม
เนี่ย
แอมเอ้ยแอมพวกพี่นี่ว่านี่ใช้ยางลบประมาณร้อยรอบ
เนี่ยก็คือทำอย่างนี้นะ
ครูพรบอกวาดไปเลยอย่าลบ
เนี่ยหนักเบานะเวลาแกทำ step มันก็คือหนักเบาเนี่ยมันก็วาด
หนูไปลบอีกทีตอนตัดเส้นเลยอะพี่
เนี่ยก็มัน
อืม
ชอบตัดเส้น
หนักเบาเนี่ยก็คือถ้าแกไม่วาดเส้นน้ำหนักหนักเบาเนี่ย แกก็จะทำไม่ได้ ไม่เห็นจะมีอะไร
ชอบจริงเลยวาดมือ
ใช่ไหมแล้วมันก็ สมมุติว่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือแกต้องดูก่อนว่ามือมันไปไหน
อื
เนี่ย แล้วแกค่อยเพิ่มเนื้อให้เขาปะตรงนี้มันก็คือข้อศอกเขาเนี่ย
เหมือนล่างล่างทิศทางของมือก่อน
ใช่ล่างทิศทางของมือก่อน แล้วไม่งั้นมันจะรู้ได้ไงมันจะไปไหน ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวดูตัวนี้
เดินค่ะเดิน
อ่ะดูอีตัวนี้ดูตัวนี้นะดูตัวนี้อ่ะ
อยากได้เดิน
สอนสอน
เอาเดินเดินยากๆ
สอนเทคนิค
ตัวนี้
อ่ะครู
เดินเฮียอะไรก็เอามาเดี๋ยวกูสอนวิธี
กับทีละ step นั่นไงล่ะ
อ่ะสมมุติก่อน
ครูว่าจะไปลง
มึง
YouTube ซะหน่อย
อุ้ยเดี๋ยวมาตัวนี้
ตืดตืด
เดี๋ยวมาตัวนี้นะอ่ะ เหมือนเดิมเส้นแกต้อง basic ต้องต้องเส้นตรงก่อน ก็แบ่งไปก่อน แต่ก่อนกูสอนแต่เด็กมันมันท้อแท้ไงลูกเวลาวาดอะ
ครูครูต้องเปลี่ยนจากสร้างแบบมาเป็นอันนี้แล้วแหละดูดูนักเรียนทุกคนสิดูนักเรียนทุกคน
โนแต่ก่อนกูสอนกูเหนื่อยแล้ว ดูนะ เราก็วาดหน้าไปก่อน
เราต้องเสริมเข้าไป
เสริมไปไหนละมึง มึงก็มีอาจารย์ก็ให้อาจารย์เขาสอนสิ
เออ
อุ้ยครูหนูไม่ได้แบบนี้
พี่ยามยังไม่เข้าใจ
ให้มัน
อ่ะ
เลยพี่ยามที่สอนที่เรียนกันไม่เข้าใจ
balance ชัด
อืม
ตอน
ตอน
ไอโบ
เขาก็
นั้นไม่ได้
มาดู
สอนอย่าง
แบบนี้
ทางนี้ชัดๆมานี่มา
นี้ไม่ใช่เหรอพี่
ไม่ก็ไม่ได้สอนแบบนี้
อะไรนะ ก็สอน
อ่ะดูตรงนี้
ไม่ได้สอนแบบนี้
ตอนโรงเรียนเขาก็สอนประมาณนี้
ด้วยนี่นี่ นี่นะลูกนี่
ก็ประมาณแต่ไม่ได้แบบ
เห็นป่ะมึงต้องลากจากตรงนี้นี่นี่
อ๋อ
หรือหรือกูผิดเองอืม
คือเส้นนะ นี่
อือฮึ
เห็นป่ะ มึงดูให้ดี มึงต้องเปลี่ยนเส้นตรงกูเป็นเส้นแบบนี้แล้ว เห็นไหม เนี่ย
อืม
นี่ เห็นยัง
อือฮึ
คือต้องต้องดูแนวเขาเรียกว่าอะไรเส้นของร่าง
อ่า ใช่อ่าไหล่ตรงเห็นปะเอวเอียงนิดนึง เข่าเฉียง นะ ตรงนี้น่องขึ้น นะ เท้าขึ้น
อือฮึ
อ่า แล้วคราวนี้ก็วาดละ ดู อันนี้ตั้งตรงตลอด อันนี้ตั้งตรงตลอดก็ตั้งตรง นี่ก็วาดลงมา วาดลงมา แต่สัดส่วนคือเป็นไง เท่าเดิมที่เราเคยสอนกัน ขานี้ เหวี่ยงขึ้นมาตรงนี้นิดหนึ่งเห็นไหมเหวี่ยงขึ้นมานิดหนึ่ง ไม่ต้องเยอะ เข่า เหวี่ยงขึ้นมานิดหนึ่งนะแกต้องมีหลัก อันนี้ลงมาเหมือนเดิม step เดิม เหวี่ยงขึ้นมา มีเนื้อให้เขาหน่อย นะ ข้างนี้ อีนี่